สวัสดีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีสิงห์ธาตุไฟค่ะ ใกล้ครบ สิบสอง ราศีแล้วนะคะ พรุ่งนี้เพื่อนๆสมาชิกที่รอติดตามตามติด ครึ่งเดือนหลัง น่าจะได้พรุ่งนี้ หรือว่า นะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ราศีสิงห์ธาตุไฟค่ะ กับจอมขมังเวทค่ะ มา ตามติดนะคะ ฟังเรื่องราวกันพอ เป็นแนวทางนะคะ กับการ ดำเนินชีวิตค่ะ มีเรื่องราวมากมาย ที่เรา ได้เรียนรู้ หรือผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ก็ต้องได้ เรียนรู้อะไรบ้างจากสิ่งที่เข้ามาและกำลังจะจากไปนะคะ จอมขมังเวทค่ะ คนเล่นของ ชาวราศีสิงห์ไปเกี่ยวข้องไหม ขอบคุณเพื่อนๆที่ยังสนับสนุนติดตามกันอยู่นะคะ เป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ค่ะ จอมขมังเวทค่ะ คนเล่นของ ภายใต้ฟ้าเบื้องบนลิขิตไว้ ไม่ว่ามีหรือไม่มี จนหรือรวยก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ของเราเองนะคะนะ พันธุค่ะ ครอบครัวพันธสัญญาผูกพัน จาก อดีตชาติถึงปัจจุบันชาตินะ นี่แหละคือการเงินนะคะ ลาภผลที่ตนเองจะได้ จากเล็กน้อยจากเด็กเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ ล้มลุกคลุกคลานมาได้เรียนรู้อะไรมากมายนะ อ่อนน้อมถ่อมตน ประสบการณ์สั่งสมมาทำให้ได้เรียนรู้ว่า ยิ่งอยู่สูงก็ยิ่งหนาวนะคะ ต้องโน้มลงต่ำก็จะได้เป็นประสบการณ์ถ่ายทอดให้ผู้คนได้รับรู้ ผู้มีประสบการณ์นะคะ ได้ลาภ สิ่งที่ได้มานะก็เป็นผู้แตกฉานในการงานนะคะ เป็นผู้ที่ได้เรียนรู้ค้นคว้าของตัวตนของตนเอง มีวิชา การงาน ความรู้ที่แตกฉาน เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะ ความผูกพันมั่นคงนี่ก็รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายจากผู้ใหญ่นะคะ หุ้นส่วนคู่ค้ามีผู้มาสนับสนุนให้ลาภ ลาภนั้นก็ได้เรียนรู้ด้วยประสบการณ์นะ การ การเงินได้มาจากสติปัญญาความรู้ความสามารถนะคะ สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้นั้นไม่ได้ สิ่งที่ปรารถนาจะได้นั้นก็จะได้ตามวันเวลานะคะ ได้พบกับดวงตาที่เห็นธรรม เกิดความสุขสงบสมถะสันโดษกับชีวิตนะคะ พบคนรักนี่ก็เหมาะกับคู่ที่มีประสบการณ์ แม้อายุจะน้อยกว่าก็เป็นผู้มีความรู้ความสามารถนะ เป็นผู้ใหญ่ ทำใจได้แล้วว่าสิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้นั้นไม่ได้ เพราะเป็นกรรมเผ่าพันธุ์ของตนเอง ปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนะคะ สิ้นสุดการรอคอยนะคะ เทวดามาส่งแตร มาเป่าแตรส่งข่าวให้ได้รู้ สิ่งที่ใฝ่รู้เรียนรู้ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่นั้น นำลาภผลให้ตนเองได้เติบโตนะคะ เป็นผู้นำของคนอื่นๆนะคะ เป็นผู้นำของครอบครัวค่ะ ก็ประสบการณ์นะคะ ความรักก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมา เกินจะทนนะ เกินจะทนก็ต้องตีจากพัดพรากกันไปนะ ขยายผลการงานก็มีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเอาออนไลน์นะคะ งานทางไกลไปติดต่อสัมมนาเรียนรู้ศึกษาอะไรใหม่ ก็ได้สั่งสมประสบการณ์มาถ่ายทอดให้กับหุ้นส่วนคู่ค้าที่ผูกพันเคารพนับถือท่านบรมครูผู้อย่างรู้นะคะ เป็นผู้รับใช้ยินดีกับการที่ตนเองนะได้เป็นผู้ให้แล้วค่ะ เป็นจอมขมังเวทค่ะ คนเล่นของมีวิชาติดตัวค่ะ ผู้มีประสบการณ์การเงินรายได้ก็ได้ลาภจากสติปัญญาความรู้มีโครงการระยะยาวต่อยอด จากวิชาความรู้ที่สั่งสมมายาวนานนี้ ถ่ายทอดให้ญาติมิตรต่อไปด้วยความสุขสงบพอใจและพอเพียง สุขใดในเล่าจะเท่าความสุขสงบค่ะ ชอบมันเพียรถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะได้รับ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีญาณสัมผัส อย่างรู้ได้นะคะ ผูกพันมั่นคงกับครอบครัว ไปดูอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ท่านจอมขมังเวทคนเล่นของ แล้วที่ต้อง เดินหนีตีจากจากความรัก ที่ไม่สามารถ เป็นความรักที่จะขยายผลการงาน ให้ลาภผลแก่กันและกันได้นั้น เขาหรือเธอไปเป็นจอมขมังเวทหรือเปล่า เขาหรือเธอนั้นก็เป็นผู้มีประสบการณ์เก่งในการงาน มีญาณสัมผัสไม่น้อยไปกว่าท่านชาวราศีสิงห์นะคะ ขยันการงานโชคดีการหางานนี้ก็ กัดไม่ปล่อยค่ะงานนี้ได้เป็น ผู้ได้เลื่อนฐานะการงานมั่นคง ปัญหาผ่านไปตามวันเวลา ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาค่ะ ทำงานไปด้วยพักผ่อนไปด้วยเป็นนักต่อสู้ค่ะ มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดน ต่างถิ่นต่างประเทศนะรถราที่ดินพร้อมเป็นนักเดินทางอ่าและก็เป็นพันธุครอบครัวเดียวกันเป็นคนทางไกลค่ะชาวต่างประเทศนะอันนี้ก็เป็นคนเล่นของเหมือนกันนะคะเป็นหุ้นส่วนคนรักคู่ครองคู่ค้า มีเกณฑ์เป็นชาวต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศนะคะเป็นผู้มีประสบการณ์ขาบุกขารุยรุกเข้าไปค่ะ คนเก่งนะคะ คนโสดสมถะมาเจอกันโสดลำพังอยู่สันโดษก็อยู่ได้เพราะว่า เป็นผู้รักสงบเป็น นักต่อสู้ ที่ ต้องสู้จึงจะชนะนะ อ่ะชนะแล้วค่ะ ชนะในการงานการแข่งขันนะคะเป็นคนที่มีความมั่นคงเลือดลมแข็งขันขยันร่างกายบึกบึนกำยำแข็งแรงหุ่นเหมือนนักกีฬาเป็นนักกีฬาตัวจริงเลยนะคะการงานนี้ ลงตัวแล้วค่ะ อ่ะก็มีงานพิเศษเข้ามาอีกค่ะ ได้เริ่มทำการค้าสิ่งใหม่ๆ เป็นจอมขมังเวททั้งคู่เลยนะคะเป็นคนมีของทั้งคู่เลยมาเจอเจอกันทางฝ่ายนี้ก็เป็น คนที่มั่นคง ผูกพันกับหลักแหล่ง ที่อยู่อาศัยนะคะ work from home อันนี้เป็นนักเดินทางมาหลายถิ่นที่ชีวิตก็ลงตัวแล้ว จากการงานที่เหน็ดเหนื่อยต่อสู้มานักเดินทางก็ถึงเวลาเขาลงตัวพักผ่อนแล้ว นะก็ มีเกณฑ์มีรถมีรับหลักทรัพย์มีบ้านเล็กๆเป็นของตนเองค่ะอันนี้เป็นหุ้นส่วนของชาว ราศีสิงห์นะคะเป็น มีเกณฑ์เป็นชาว ยุโรปไม่ก็เป็นฝรั่งนะคะเป็นคนที่มี เอฟ ซี นะคะมีกองเชียร์ เป็นผู้กระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋านะคะเป็นนักต่อสู้ชีวิตการงานนี้สมดุลลงตัวกับชีวิตแล้วนะคะ เป็นผู้ได้ รับความสำเร็จเจริญก้าวหน้ากับงานต่างถิ่นต่างประเทศแดนไกลค่ะเป็นข้าราชการ ที่ เก่งนะคะขาบุกขารุกนะ การงานนี้ลุยเองเลย ประสบความสำเร็จมั่นคง เดินทางนะมีเกณฑ์ได้ ติดต่อค้าขายและเดินทางค้าขายต่อไปค่ะ คน ที่มีความสามารถมาเจอเจอกันนะคะอันนี้การเงินก็ได้มา จากลาภผลงานออนไลน์ขยายผลออกไปนะพบ พบรักก็เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งนะคะ นะ รักทางไกลค่ะ ทางนี้เขาก็ รักทางไกลค่ะมุ่งไปที่ การงานเกี่ยวกับงานสุขภาพและเป็นงานติดต่อกับชาวต่างประเทศค่ะ เป็นนักต่อสู้ชีวิตนะคะ อันนี้ก็ สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้นั้นไม่ได้ก็ต้อง ทำใจได้นะว่านะคนที่ผูกพันเหมือนครอบครัวเดียวกันเนี่ยนะ ห่างไกลกันค่ะ อุปถัมภ์ส่งเสริมเป็นเหมือนครอบครัว ที่ประสบความสำเร็จกับ ความรุ่งเรืองก้าวหน้าของชีวิตค่ะ แนวโน้มค่ะนะนะ ก็ยังส่งข้อความ ส่งและอ่าน นะเขานะนะชาวราศีสิงห์ไปอ่านของอีกฝ่ายนะ ข้อความของเขามีเยอะเลยนะคะลงตัวกับชีวิตค่ะ ชีวิตที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคมา ส่งข้อความดีๆถึงชาวราศีสิงห์ก็ติดตามอ่านก็ถูกใจมากนะ ข้อความนี้ทำให้มีความสุขนะคะ สุขที่ได้ลาภนะจากคนไกลนะก็ปล่อยวางแล้ว การเงินนี้ก็ได้มาจาก การงานที่ยินดีเสียสละเป็นผู้ให้งานบุญงานกุศลนะคะปล่อยวางแล้ว เริ่มต้นชีวิตใหม่นะเริ่ม มั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะจากการงานที่ทำมายาวนาน งานนี้ ได้ไปแล้วเสียไปก็ได้กลับมาใหม่นะคะ จากการที่เป็นผู้ยินดีรับใช้ ไม่ประมาทอีกต่อไปนะคะ มีความอดทนเสียสละ ที่เสียไปก็ได้กลับคืนมานะแม้เศรษฐกิจจะเป็นเช่นไรดำเนินชีวิตไปด้วยความไม่ประมาทนะคะ นะพอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้โลกหมุนเวียนมาสร้างโลกใหม่ๆของตนเองแล้วนะ นะรักที่ไม่ได้ร่วมใช้ชีวิต นั้นก็ได้พบรักที่เป็นเนื้อคู่ของตนเองนะ พอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้แล้วก็ไม่ประมาทอีกต่อไปนะก็ลงตัวแล้วกับ ธุรกิจเล็กๆของตนเองงานอสังหาริมทรัพย์งานกสิกรรมนี้นะคะ งานใหญ่โต ตนเองก็เป็นคนหล่อคนสวยนะคะมีพลังมากมายที่จะบริหารการงานนี้ต่อไปค่ะ มีรักเข้ามาให้เลือกนะรักเก่าก็ ไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตกันนะ ก็ถึงเวลาที่มีรักอีกมาให้เลือกก็คือรักแท้คู่แท้ ที่รอมายาวนาน มีรักเข้ามาให้เลือกนะรักนั้นเทวดานางฟ้ากำหนดไว้แล้วนะคะ ถึง วันเวลาที่มาถึงนะคะก็มีโลกใบใหม่ได้พบกับคู่เนื้อคู่ที่มั่นคงผูกพันกันต่อไปค่ะ Communication ส่งข่าวถึงกันนะคะ ส่งเพลงลอยลมไปกับ ส่งเพลงไปกับสายลมนะคะถึงเพื่อนบ้านค่ะ Revelation กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะเป็นเรื่องของผลบุญธรรมกรรมแต่งนะคะปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนะคะ มีเนื้อคู่ กับ เทวดานางฟ้านะเรากำหนดไว้แล้วตามติดกันมาจากอดีตชาติถึงปัจจุบันชาตินะ ได้พบคู่ค่ะ ต้องผ่านอุปสรรคปัญหานะล้มลุกคลุกคลานมาก่อนจึงจะได้ พบกับคู่ ที่ นะฟ้าดินกำหนดไว้แล้วค่ะ สิ้นสุดการรอคอยนะก็จะได้พบคู่ได้แต่งงานนะคะ เลิก ความรักเยียวยาได้ทุกสิ่ง รักตนเองเป็นก็รักผู้อื่นเป็น นะ สายรุ้งคือ ตัวแทนของมิตรภาพที่อบอุ่นแม้จะเป็นความรัก แบบครอบครัวญาติมิตรพี่น้อง หรือเป็นความรัก ฉันเพื่อนนะคะ ก็คือความรักค่ะ จอมขมังเวทมาเจอกัน แต่ไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตกันนะคะ เพราะเป็นผลผลบุญทำกรรมเก่าของชาวราศีสิงห์เองนะคะ ปล่อยวางค่ะ มีโลกใหม่ๆของตนเองแล้ว สร้างโลกใหม่ๆต่อไปค่ะ